โอ้ คุณปู่ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ดินด่วนสายล่องพิบูลนะครับ วันนี้อยู่กับทีมงานโทหนึ่งครับผม จานอ้ำเป็นไง ยับ โอ้ไม่อยู่เว้ย งานนี้มีเฮครับ อย่า โอ้ ให้จะโทรหนึ่งไปทำคลิปไอ้สายล่องมาทำคลิปโทรหนึ่งเบิ้ง สมบัติพ่อตามาแล้วครับ ขับโดยเล็กจะกรุดนะครับนี่ โอ้เจ้าคุณปู่มาดูตัวจริงนี่สวยจัดเลยเนาะ แก้ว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  นี่ก็เจ้าคุณปู่เมืองบุรีรัมย์นะครับแห่งบ้านกรวดนะครับ ก็รอชมติดตามดูว่ารถเจ้าคุณปู่เมืองอำเภอพิบูลแห่งจังหวัดอุบล จะเป็นยังไงรอติดตามนะครับ โอ้เล็กจะกรุดมาแล้ว อู้ ดูเจ้าสมพงษ์ทำทางใหม่ครับ เมื่อกี้เจ้าม้าขาว ติดแอ่งแม่งอยู่ตรงนี้เลย โอ้ เร็วอยู่ตัวนี่เจ้าสมพงษ์นี่
โอ้ธรรมดาที่ไหน
โอ้ยทีมงานโทรหนึ่งนี่ มีของดีซุกไว้อีกแล้วนี่ โอ้สุดจัด
รถใหญ่ไหมครับ
อ๋อก็เปิดทางเป็นที่เรียบร้อยนะครับสวยจัด นี่ก็สมบัติพ่อตาขับโดยเล็กจะกรุดนะครับนี่ เย้ ยับ โอ้เล็กจะกรุดนะครับเนี่ยเย้ เล็กจะกรุด
ผมใส่เหล้าพิบูลนะครับ
อย่า ยับคลั่ง ก็
เมื่อคืนมันไม่กล้าเข้าห้องน้ำไง
มาเจอกับเล็กจะกรุดนะครับ
เมื่อคืนอ่ะนอนในวัดไม่กล้าปึ๊บ พวกนี้พากันวิ่งหนีออกหมดมันก็วิ่งออกมาทั้งกางเกงไม่ได้ใส่อะไร
โอ้ยกลัวจัดเนาะ
กลัวจัดเล็ก
เล็กกรุด เอาบอยเก่าเขาบอก
ไม่
ลอกบ่หรือว่ายังไง
ลอกนา
อ๋อเดี๋ยวเราไปดูที่ลอกนากันนะครับ โอ้ ไปทุกที่จริงๆเนาะนี่ โอ้ มาที่นี่ก็เจอดินด่วนด้วยครับ โอ้
เอา
ดูออกไปไหนก็เจอเลยนี่
สายล่องดู
ยี รถดำซิ่งดินด่วนให้หำด่วน
ทางการไม่ทำครับนี่
อย่า ให้ออกทำคลิปเบิ้ง
ลืมแล้ว วิ่งได้ไหม
ทำแต่คลิปตัวเองได้สบาย
ขุดไส้ ออกเหรอ
ใช่ สบาย
ปืนแล้วบอก
คุณแล้ว ดินสวยจัด
ไม่จัดเลย ไลฟ์สดป่ะ คลิป มาไงตีป่ะ
ใช่ อ่ะเรามาดูเจ้าสมพงษ์นะครับ ลอกนา โอ้ลอกบางนะ
นี่ตรงนี้มันหนา
อ๋อ ฝีมือจานชูครับ
ตรงนี้ขึ้นไม่ได้เลย
เดี๋ยว ผมจะให้ดูนะครับ เหตุผลที่ถนนพังนะครับเป็นเพราะอะไรนะครับ
ก็เจ้ายักษ์
<laughs> เนี่ยครับ ขนาดเจ้าของยังบอกเลยเพราะเจ้ายักษ์เลยไง
เกี่ยวไม่เกี่ยว
<laughs> เย้เย้ อ้าว หมอความก็อยู่นี่
ไหน
โอ้
มองความ
ต้อมหมอความก็มาเอ้า นิ้วกุดอีก เจ้าสมพงษ์นิ้วกุดบ่ เจ้าสมพงษ์นิ้วกุดบ่นั่น โอ้ย ยับ เป็นอะไรอีกอะ
เอาแล้วจะกลับยังไงอ่ะ
เขาก็ไปส่งแล้ว โอ้ดูไม่มีฟันเลยนะ <laughs> ฟันกุด ยา โอ้ ยี แกว่งแรงแท้ เห็นกล้องไม่ได้เนาะจ่าชูเย่ โอ้ เห็นกล้องไม่ได้เลยนี่ ยับนะ ใส่กี่ตักเนี่ยไปแล้วสี่
8 9
ตักน้อยแท้
เต็มร้อยแล้วแม่
โอ้ ให้มันอุ้มๆหน่อย แก้ว โอ้ถือ ก็เร็วเหมือนกันนะเนี่ย บ่อยแล้วครับ อย่า จานชูนี่ มาดูต้อมหมอความครับ ต้อมเอ๋ยใจร้อน หมอความมากับเขาด้วยวะ โอ้
ทำไมอ่ะ
มากับเขาด้วยวะสวัสดีครับสวัสดีครับ หมอความ จะนับ
ทำไมอ่ะ ทำไม
อ้าว แล้วมาทำไมล่ะ มาทำไมล่ะ อ
เอาวิ่งดินตัว
ี อันนี้ก็มาถ่ายคลิปตัว
โอ้
เย้
งานการไม่ทำเดินถ่ายจะเดินจับแต่โทรศัพท์
ยับ ดูว่านี่แหละครับตัวปัญหาของบ่อครับ ถนนพังก็เจ้ายักษ์นี่แหละครับเนี่ยเป็นเหตุสังเกตได้
ไม่ตามง่ายนะ ตามง่ายกว่าวิ่งตามยางรอบธรรมดา
มันเรียบไง
ให้วิ่งนะหมดแรง หมดตัวแรง
รวมตัวกันไว้เย็นนี้น่ะ
ไอ้โดนอะไร
กระสังแหละ โอ้ปล่อยแล้วครับ หมอความ โอ้ยใส่น้อยแท้ จานชู มาถึงคิวเจ้ายักษ์ครับ จัดโดย นอนัทนะครับ คนขับใหม่ของพี่วุฒินะครับ อี น้อยเกิน
ทางไม่ค่อยดีเลย
โอ้
ซูเปอร์ไมโครไปไหนแล้ว
กลับไปแล้ว
ไม่มาเลยอ่ะ
ไม่มาเลย ปอด ดูสิ จานชูจากตักใส่เจ้ายักษ์นี่กี่ตักเนี่ย ดูมันจะน้อยไหมเนี่ยรถหมอความน้อยจัดเลยเนี่ย โอ้น้อย โอ้ อู้ฝั่งนี้ก็ น่าจะวิ่งไม่ได้นะ ดูรอยแล้ว ลอกมาได้ประมาณสัก 5-6 เมตรนะ ไปต่อไม่ได้ครับ โอ้โหบวมจัด โอ้แบบนี้อันตรายครับ หน้าเขียวข้าว โอ้ ปล่อยแล้วครับ ดูอ่ะ โอ้ อ่ะดูดิ จานชู ลอกนาเนี่ยโอ้ ฟันก็ใส่ไม่ครบเนาะ โอ้ เดี๋ยวรอชมเจ้าม้าขาวครับ มาแล้วครับ พระเอกเมืองช้างของเรา เจ้าม้าขาวครับผม นี่ก็ขอบล้อหายไปหนึ่งใบ ไม่รู้ตกไปไหนเย่ มันแต่อะไรหนอนี่ ยับ เดี๋ยวเราไปคุยกับ พระเอกเราหน่อย เย้ โอ้ มันเป็นไรนี่
ครับ
แต่อะไรเมื่อกี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่สนิทพี่
แต่อะไรอุ้ย
เออไม่รู้แล้ว เห็นเขาใส่กัน
เหรอ อ๋อแสดงว่าจะถอดแต่ข้างบนให้พี่ใช่ไหมเนี่ย
มา
ยับ ใส่เกียร์ไปรอแล้ววิ่งไกลไหม
อืม เข้าหมู่บ้านแล้วก็ ไม่ไกลแล้วประมาณ
จะไปวิ่งสี่เลนกับด้วยไหมเนี่ย
5-6 กิโลมาก
โอ้สายหน้าเลย ราคาแพงก็ไม่สนแล้วครับน้องนนท์ แม่ถามหาอยู่แม่หนิงถามหาอยู่เมื่อคืนนี่
ไปทำปั๊ม ไปแล้วก็กลับมา เฮ้ยทำทันไหม กี่คันหนู
5 คัน
โอ้
ไป4 คันแป๊บเดียว คันละชั่วโมงอ่ะ
อยากได้แบบจัดเต็ม
อีไปขับดูเจ้าทะเลใจดูอ่ะมันแตกต่างกับคันนี้ไหมทีนี้นะรถเดิมๆอ่ะ ให้ลองขับดูก่อนก็ได้คันสีน้ำเงินนะ เจ้าทะเลใจนะ
อันไหน
ก็
เมื่อรืนบอก
มา คุยกับน้องนนท์เดี๋ยวเราลงไปเสวนากับ สายจวดก่อนละกันนะครับ โอ้ เดี๋ยวไปสอบถามสายจวดก่อน เย้ อะไรเนี่ยของเล่นเด็กบ่ ของเล่นเด็กบ่เมื่อกี้นะ สวัสดีไปยังร็อกกี้อินดี้สายจวดจ้ะ
สวัสดีครับสวัสดีฮะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
โอ้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนบ่อโทหนึ่งครับวันนี้
มาตามผมครับมาตามผม
ยับ <laughs> มา
พม่านพม่าน พม่าน
ดูซิว่า
เป็นยังไงใช่ไหม
เป็นยังไงบ่อนี้เห็นบ่นกันจัง
ยับจะนาบ
หยับจะนับ ยี
จมยันปากทางเลยนะ
หยับ ขนาดใส่ดินน้อยนะนี่ถ้าใส่ดินเหมือนสีเลนนี่ตายอักลากเลยเนี่ย
ตายบ่ยั่งบ่เหลือ
โอ้ไอ้นนท์ไปทำไมล่ะนั่นเขาวิ่งไปฝั่งนู้นนั่นเขาเปิดบ่อเปิดทางให้ใหม่แล้วนะ
มันบ่ฮู้ว่าจะชู้จอมันไปได้อยู่ไป เบี่ยงออกคือไอ้
โอ้
เป็นไดถ้าคุณ
เหตุการณ์ปกติครับ
โอเค
ครับผม
ร้อยไปซะว่ามือแรกเนาะ
เอาทำไงได้เนาะวันละ 4,000
หายากนะพี่น้องนะ
ยับ
หายากนะครับ ทำงานนี่ขนาด จบปริญญายังไม่ได้วันละ4,000เลย
โอ้ยมันเท่ามันเกือบเทียบเท่ารถแมคโครแล้วนี่
อันนี้ทำงานในห้องแอร์ทั้งวันเลยเนี่ย
ทำงานในห้องแอร์ทั้งวัน แต่ว่าเสียอย่างเดียวมันไม่มีห้องน้ำห้องท่าเหมือนเขา <laughs> ห้องแต่ว่าก็ดีนะห้องน้ำพันไร่
วันนี้อาศัยวัดสองวัดสองเที่ยวแล้วครับอาศัยวัดสองเที่ยว
ละ นี่ก็เป็นห้องน้ำพันไร่นะครับเลือกเอาป่าอ้อยรอบตัวเลยใช่ไหม
ครับป่าอ้อยรอบตัวแย่งหนูฮะแย่งหนู
โอ้
ให้อาหารหนูฮะ
ช่วงนี้ก็ต้องแย่งไปได้นะครับ
โอ้ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าเซนหนึ่งจะโผล่มานี่นะเนี่ยพี่น้องดมโอ้ตามกลิ่นผมมาเลย
โอ้ ตามกินมาครับตามกินมา
เมื่อคืนเจอสามชาแล้ว
คน ดังเยอะเมื่อคืนนี่บีบแต่ทักตั้งแต่5 ทุ่ม โทรเรียกก็โทรเรียกไม่ทันแล้วครับ ก็เลยเดี๋ยวตามกินไปละกันพรุ่งนี้ว่างั้น
เปิดกระจกหาอยู่ครับมองไม่เจอครับเพราะเขาปิดไฟนอนกันแล้วครับ
<laughs>
พยายามมองหาอยู่ครับอยู่ไหนวะ
นั่นก็ รอบของเล็กจะกรุดมาอีกแล้วครับนี่
เล็กจะกูคู่ปรับ สายล่องพิษบู
ก็เลยทักทายไปละรอบหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย